สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้แนวทางหวยลาวนะครับ24 กรกฎาคม 2566 5 สูตรเหมือนเดิมนะครับ วันที่ผ่านมานะครับ21 กรกฎาคม หวยลาวพัฒนาบนออก932ล่าง89สูตรที่เราให้ไว้นะครับเข้ามาสูตรเดียวนะครับเป็นเด่นบนล่างนะครับเข้าเลข2ตัวนี้นะครับชุดเด่นที่ให้ไว้งวดก่อน เด่นบนล่างนะครับเข้าเลข2เลข2มาหลัก หน่วยบน ผ่านกันไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขแล้วก็สถิตินะครับ24 กรกฎาคมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ @zd88 นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้ามาแล้ว13งวด สูตรที่ใช้ก็คือ10บนบวก10บน บวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก1บวก6บวก1สูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่นะครับงวดที่1ถึง10 11ถึง13 เด่นบนนะครับงวดนี้ ได้เลข0เลข6แล้วก็เลข7ต่อกันที่เด่นล่างนะครับ เด่นล่างสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว10งวดติด10บนบวก10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่าง บวก1บวก3บวก5เข้าครบทั้ง2หลักนะครับอยู่2งวดนะครับเป็นเบิ้ล1งวด เด่นล่างงวดนี้ ได้เลข0เลข3แล้วก็เลข8ต่อไปเด่นบนล่างนะครับ ตัวนี้สูตรเก่านะครับสูตรเก่าสูตรเดียว สูตรนี้เข้ามาแล้ว8งวดนะครับจาก หลังจากปล่อยสูตรไปนะครับเข้ามา8งวด สูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะครับ ใช้ผลงวดล่าสุดนะครับเป็นตัวตั้ง3บวก3บวก2บวก2บวก8หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ รวมกันได้18นะครับใช้เฉพาะเลข8นำ8นะครับบวกกับเลขคงที่ เด่นบนล่างนะครับได้เลข8เลข4แล้วก็เลข5สรุปเลขเด่นนะครับเด่นบน067เด่นล่าง038เด่นบนล่าง845จะใช้เลข6นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบนนะครับแล้วก็ใช้เลข0จัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่างนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้ามาแล้ว2งวดจากสถิติย้อนหลัง เด่นรวมบนล่าง 5 6 8 9 0 1นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ต่อที่2ตัวล่างนะครับ เหมือนกันนะครับสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจ ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทั้ง2ตัวบน และ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบนสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้ถูกต่อเนื่องมาแล้ว3งวดติด หลักร้อยบวก10บน บวก4บวก1บวก2บวก1บวก1 เด่น3ตัวบน 6 7 9 0 1นำทั้ง5เลขมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ24 กรกฎาคม ทุกสูตรเป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามกันไว้ได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มี2คลิปนะครับสำหรับหวยลาว ในแต่ละงวดนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับมี3ฮานอย พิเศษปกติ แล้วก็ VIP นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ